imagination เนี่ยมันแปลว่าความที่เรามีอารมณ์ที่อยากจะสร้างสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นจินตนาการที่ผมมีเนี่ยผมอยากเห็นประเทศไทยง่ายๆเลยคือคนไทยหายจนซึ่งโลกยุคใหม่เนี่ยที่มันมีไอตัว metaverse ซึ่งกำลังจะเกิดเนี่ยโลกเสมือนจริงจะวิ่งนำโลกความเป็นจริงเพราะนั้นถ้าคนไทยมีจินตนาการเยอะๆเราก็จะสร้างโลกเสมือนจริงดีๆ เพื่อให้โลกจริงเนี่ยวิ่งไล่ตามเราก็จะได้จินตนาการที่สมบูรณ์แล้วก็ช่วยกันสร้างประเทศไทยเราให้มันเป็นอย่างที่ทุกคนฝันฝันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่มันจะฝันไปด้วยสิ่งดีๆถ้าสร้างสิ่งดีๆคนละนิดคนละหน่อยมันจะออกมาเป็นประเทศไทยที่ดีที่ทุกคนอยู่แล้วมีความสุขความเข้าใจจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเรามีจินตนาการร่วมกันเป็นจินตนาการของคนทุกวัยจินตนาการของคนทุกอาชีพจินตนาการของคนทุกเพศ นะว่าจะเป็นใครจะคิดว่าตัวเองเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่มันคือมนุษย์และมนุษย์คนไทยเหมือนกัน ตายังจับจ้องมองที่ดวงดาว,ดว,ดาวสองเท้ายังคงเดินดินเหมือนกับวันนั้นทุกและสุขหลังไหลผ่านชีวิตฉันผ่านพบเจอประสบการณ์ไม่ซ้ำใคร ว่ามันเหนื่อยไหมกับที่ผ่านมาทุกๆก้าวมันมีราคาที่ต้องจ่ายไปรักและเกลียดก้อนหินกับชอ่อดอกไม้สุดท้ายจะเป็นยังไงก็ช่างมันยังต้องทำทุกอย่าง บนห้นทางทางนาต้องฝันฝ่าไม่ว่าจะเจอสิ่งไหนลาในวันที่ฉันยังหายใจเกิดมาเป็นนักสู้ก็สู้กันไป ความหวังและความตั้งใจเมื่อมีฝันก็ต้องเดินไปให้สุดทางจุดที่ทำจะหาฉันเจอบางวหมฉันสู้ก็เพื่อคนไทยที่ฝากความหวัง จเจปวดใจอยู่ในบางครั้งแต่ลับน้ำใจหลายทาง<อ>ก็ชื่นใจยังต้องทำทุกอย่างบนหนทางทางลาต้องฝันฝ่าไม่ว่าจะเจอสิ่งไหนกับในวันที่ฉัน ยัหายใจเกิดมาเป็นนักสู้ก็สู้กันไปขอแทนคุณแผ่นดินสุดความหวังและความตั้งใจเมื่อมีฟันก็ต้องเดินไป ฉันนั้นยังคงอยู่เกิดมาเป็นนักสู้สู้เพื่อคนไทย,ยขอแทนคุณแทนจินสุ่ความหวังและความตั้งใจเมื่อมีฟันก,ก็ต้องเดินไป ข้างเธอมอบความหวังสร้างชีวิตใหม่นี่คือฝันยิ่งใหญ่ของฉัน